การเข้ามาปรึกษาคุณหมอสำคัญไหมกับการแบบเดินเข้าคลินิกความงาม
สำคัญมาก มันไม่ใช่เป็นสูตรตายตัวเนาะความสวย มันเป็นสิ่งที่จะต้องออกแบบเฉพาะบุคคล
ครับ
การให้คำปรึกษาเป็นเรื่องสำคัญ การถามความคาดหวัง แล้วก็ถาม condition เงื่อนไขของแต่ละบุคคลด้วยว่าบางทีไม่ต้องการใช้โปรแกรมอื่นเลยอย่างเงี้ยอ่ะเราก็ต้องมาเลือกให้
ครับ
แล้วก็เลือกสิ่งที่เหมาะสม แล้วก็หาจุดตรงกลาง เพื่อที่แบบพอผลลัพธ์ออกมาแล้วมัน happy ทั้งสองฝ่ายเนาะ
ครับ
เราเราก็จะประทับใจ คอนเซ็ปต์ของเราคือ มั่นใจจริงใจกล้าบอกอ่าคนไข้ก็จะแบบว่าพาคุณแม่พี่สาวเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยกลับมาทำซ้ำนี่ก็จะเป็นอีกอีกจุดหนึ่งของเราที่ทำไม
เออครับ
วี คลินิกถึงแบบก้าวเข้าสู่คลินิกในเรื่องของการร้อยไหม
ครับ
เพราะเราแบบใส่ใจตรงนี้เนาะคุณหมอเราต้องผ่านการแบบฝึกซ้อมมาอย่างดีนะ
ครับ
ก่อนที่จะลงสนามจริงแล้วระหว่าง consult อย่างเงี้ยค่ะ เราให้ความสำคัญตรงนี้ที่สุด